สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่ง หม่องรับซื้อไก่พี่น้องอยู่แยกบ้านด่านเด้อพี่น้อง เห็น เอฟ ซี เพิ่นถามมานะพี่น้องเนาะ สวยไก่สวยร้อยหนึ่งพี่น้อง ไก่ตกใส่ แปดสิบบาท ไก่งามพี่น้อง ซื้ออยู่นี่ตะโดนหรือไปหัวหน้า
แม่นประมาณ เกือบสองเดือนแล้วมั้ง
สองเดือนแล้วพี่น้องผู้ใดมีไก่เด้อพี่น้องแวะมาขายอยู่ แยกบ้านด่านพี่น้องไก่ฮอดกับเชิง
สามแยกไฟแดง
สามแยกไฟแดงพี่น้องแยกไฟแดงเลี้ยวเข้ามาน้อยเดียวพี่น้อง แวะมาขายเลยเพิ่นรับซื้อตลอดพี่น้องราคาดีเพิ่นให้ราคาดี
ไก่สวยครับขึ้นตัวเดียว
พี่น้อง ไปทางนี้เป็นสังขะพี่น้อง นี่เป็นสามแยกไฟแดงพี่น้อง ไฟแดงมันดาน เข้ามาน้อยเดียวพี่น้อง ขนาดรับไก่รับซื้อไก่บ้านไก่ พื้นเมืองขนาด หนึ่งจุดสอง หนึ่ง หนึ่งจุดแปดบ่เกิน หนึ่งจุดแปด ให้ราคาดีพี่น้องตอนนี้โลละร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาหลายบ่ลูกพี่
ครับนี่แหละครับสิบโล
ได้ ได้สิบตัวใกล้เจ้าของเนาะ ครับเด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปขายไก่ ฝากไว้ทำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ครับขอบคุณหลายๆครับ